สารวัตรไทยนี่
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่นะ
อยู่กับช่องสาวแคท
ไทยกันโยธิน
มาเบิ่งเขาเจ้าเอาข้าวลง
วันนี้สาวแคทจะมา โกยข้าวนะครับ
โอ้
เห็นอยู่ มันขับรถพ่วงไง
ใช่
จะ <laughs>
กูเคยขับที่โคทัวร์เด็ก อยู่ก็เคยรอบ
โอ้ตะลอง
ก็
กว่าสิได้ส่ำนี้จักไร่จักไร่ก็
ถึงว่าหายไปไหนไม่เห็นเดี๋ยวนี้ เขาเห็น
เคยเห็นหนูอยู่นี่
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แต่งตัวเซ็กซี่เขาว่านุ่งอยู่สั้นๆเซ็กซี่มากเลยว่ะ
โอ้ยบ่แม่นดอกเด้อสัน
แฟนเพจเขาบอก แฟนเพจเขาบอกว่างั้น
ไม่ใช่ดอก
ใช่เขาบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้แต่งตัว
ตายนี่ตาย
นั่นแหละพ่อน้องลี่เห็นมันบอกนี่ให้ดูสาวแพทแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่ดอกคนละคนละงาน
ไม่ใช่มึงดูกูวัดไปตรงนั้น
ไอ้พวกน้องลีน่ะมันให้ดูหน่อยแต่ก่อนรถพ่วงมันบอกเดี๋ยวนี้แต่งตัวเซ็กซี่จนว่ะ
จ้า โอ้ยไม่ใช่ดอก
มันบอกกัน
หัวเลยกู
คุยกันเมื่อวานก่อนเนี่ยคุยกันน้องลี
<laughs>
หัวเลยกู
มันไหนดู
ฮะ เอาครับจะปีครับรถพ่วง
โอ้ครับหลายปีละ เดี๋ยวนี้ไปครับนู่น ครับอยู่ไอ้สุรินทร์เนอะปิ่งใต้
อ๋อ
แต่เมียอยู่ใต้
วิ่งลองเลย
อ่า
แต่เมียอยู่
โอ้ยควาย
ต้อง
นครศรีธรรมราช
วิ่งอะไร
มาล้อมเขาวิ่งทุกลัง
ฮะ
วิ่งอะไร
วิ่งข้าวสารเนี่ย
อ๋อ
วิ่งข้าวสารแล้วก็ขากลับก็ใส่ขี้เลื่อยมา
จ้า
ไอ้ขี้เลื่อยมาลงมรพิ
นึกว่าวิ่งมันเขมิ้น
มันมีแรง
มันเขมิ้นก็วิ่งโอ้ครับจนนี่ครับตั้งหลายปี
ใช่เนี่ย โอ้
ทำไมมา
เอาทุกวันนี้ไหมครับแล้วเนี่ย
เขาก็ตามครับอยู่ เจ๊ปูอะเห็นไหมประคำน่ะ
อ๋อ
เห็นไหมเจ๊ปูประคำน่ะ
ไอ้อาร์ตไม่ทันกันเลยเฮ้ยพี่โต้งจะไปไหนไม่เห็นมาเลย
เฮงเฮงอ่ะ เฮงเฮงอ่ะเห็นไหมรถเฮงเฮงอ่ะรถพ่วงอ่ะ
จ้า
จอดเติมน้ำมันอยู่พีที
ออกมาใหม่จากหลายคันน่ะ
เขาโทรมาแล้ว
โอ้ยอยากไปครับอยู่
รถกินเขามีนี่
ไปแล้วรีบรีบรีบดิ
นี่เขาก็โทรตามอยู่นี่
โอ้ยเหี้ยกล้องมึงตักขาดใส่กูเถอะ
พวกเป๊ปส่งเป๊ปซี่อยู่ที่เกเขาก็โทรตามวิ่งเขาเปลือกนี่
จ้า
ไอ้รวมชัยน่ะเห็นไหม พวกมูเจปูวิ่งรวมชัยน่ะพวกมูเจปู
โอ้ยเหี้ย ออกดิออกดิ ไม่คือไอ้เหี้ยอยากแต่เมีย
ฮัลโหลพี่โต้ง
งานรีบ
ไปเลยเร็วๆเลยเขารอแล้วนะรถเกี่ยวเขามารอแล้วเขาเกี่ยวเสร็จแล้ว เอาเร็วเลยด่วนเลยด่วนเลยผมกำลังลงข่าวอยู่
อันนี้จักไร่นี่3 ไร่วะนี่
สามไร่ ยังไม่เสร็จอีกสามไร่
เร็วเร็วเร็ว
โอ
ยังไม่เกี่ยว
เร็วเร็ว้
3 ไร่ยังได้ขนาดนี้6 ไร่สิขนาดใด
อ่ะ
ทุกปีมันได้มากกว่านี้
ทำให้ดูเฉย
โอ้
ไอ้พวกรถเกี่ยวก็มาจากบ้านเมียด้วยนะ มาจากระโนดสงขลา
จ้า
รถเกี่ยวเห็นรถเกี่ยวมันอยู่หน้าเทศบาล ก่อนเขาเทศบาลระโนดนะ
อยู่สงขลาเลยเนี่ย
ฮะ
อยู่สงขลาเลยนี่
อยู่ในสงขลาคนเนี้ยเท่านั้นรู้จักมันแหละภาคใต้น่ะเถอะ
โอ้
อยู่10 กว่าปีเพิ่งมาได้3 ปีนี่มาอยู่กว่านี่ กลับมาได้3 ปีเกกับเมีย
จ้า
นี่ไม่เท่าตายเราไม่ได้ให้กลับไปคืนนี่ไม่ไป
<laughs>
เขาก็มาเรื่อยอยู่เขาขับรถมาเรื่อยอยู่ เขาเอารถไป ลูกมาอยู่นี่สองคนเอาลูกมาเทียบเลยขับรถมาเลยไม่พูดได้
จ้า
แต่ก็เมียขับรถมาเลย มาเห็นตัวจริงเพิ่งมาเห็นตัวจริง
เป็นไงตัวจริง
บอกเลยว่านั่งเติม
<laughs>
วันไปสีเกตก็เห็นนี่เห็นนะไปสีเกตที่ไปนั่งรถตู้ไปนะ
หนูไม่ได้ไปศรีสะเกษเด
ไปนานแล้วจำไม่ได้เลยว่า
ซ่อมไหน
อันไหน
ที่ขึ้นรถตู้
ไปอยู่คู่ขันนะ
ไหนเอง
ไปอยู่กันถ้าคู่ขันงานคู่ขัน
เออเธอผู้ขันนั่นแหละเออ
แกกำลังออกไปเติม
จ้า
ยังไง
แต่ไปนานแล้วเนี่ยเป็น
นานน่ะเกือบเป็นปีแล้วเออ
จะเกือบปีแล้วไป
นั่นนะว่านั่นนะครับรถไปเห็นอยู่
ขับรถไหน
ขับรถนี่ขับรถพ่วงไปขับรถนิโคเอารถไปหินไปลง
อ๋อ ไม่รู้ว่านั่นหนูไปกับใครไปกับ
ไปรถตู้อ่ะ
ไม่ใช
ตู้ต่อนนั้นมันตัวไม่ใหญ่อย่างนี้
วันนั้นไปรถช่างเอียว
ปีแรกปีที่แล้วตอนนั้นตัวไม่ใหญ่อย่างนี้ ตอนนั้นยัง
ไม่เขาเรียกการพัฒนา
<laughs> โอ้ยหนูก็เท่านี้เด เท่ากัน น้ำหนักยังเหมือนเดิมเลยเด
เอามานี่วะ เสียปุ่ม
บอมมันมาเอาทุกวันเนี่ยบอม
เอากลัวสาเทวันเนี่ย
เสียปุ่ม ดูรถเกี่ยวคันนี้
เดี๋ยวเกี่ยวคันใหม่นี่ คันใหม่ครับรถมดน้ำมันไม่รู้เรื่องเลยนี่
<laughs>
เดี๋ยวนี้เองมาทำให้วานนี่
เดินไหนเกี่ยว
รถใหม่รถไก่พวกไก่ย่างน่ะ
จ้า
มาซื้อรถใหม่
ไอ้กล่องตังมา
มาเดี๋ยวโค้ด
อันนี้ขายนี่เรือเอาไปกิน
เอาไว้กิน
อ๋อ
นู่นแหละรถหลังนั่นแหละจะขาย
จ้า
แต่เขาว่าขายครอบครัวราคาดีเลยเฮ้ย แต่ครอบครัวเลยเขา8 บาทเขาไปขายกัน8
ผมไม่เคย
บาทนี่คน
เนี่ยแต่เขางี้ไงก็8 บาท
ไหนเขาบอก 8 บาทไหน
เชื่อผม คือนี่
ไหน
อันนี้มันตั้งเลยครับเขาตั้งใช่ไหมนี่
นอน
มันก็ไม่นอนเท่าไหร่หรอกมันนะ มัน กินน้ำอยู่ดู ไม่ได้เอาน้ำมากินลูกก็ไม่อยู่นะลูกเรียนอยู่ไอ้ วลาลักคนหนึ่งแม่พากลับไปคืนอยู่นครศรีธรรมราชวลาลัก
จ้า
ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวผู้ชายดื้อเห็น
อยากไปอยู่ภาคใต้
ไปอยู่ ไปขับรถอะไรได้ป่ะที่บอก
โอ้ย
โอ้โหพาเล่นอย่างนี้เลยบ่
ไม่ทันหรอก พวกคนในบ้านครับสิริพรอยู่ชุมพรนะมากกันเนี่ยเห็นรถสิริพรนะ
จ้า
พวกคนในบ้านพวกจะบวกพวกนี้
ไม่ค่อยรู้เท่าไรดอกพวกรถล่อง
ลุงขับมา30 กว่าปีแล้ว
โอ้
ไว้ปี30-40 ปีแล้ว
โอ้ยเสียงเวก
60 กว่าปีแล้วนะนี่แต่ยังขับได้อยู่
จ้า โอ้ยหนูครับไม่กี่ปีเอง 2-3 ปี
ไปวิ่งอยู่ใต้ก็วิ่งผลไม้ตลาดไทยแต่วิ่งสู่พวกเด็กน้อยไม่ได้
จ้า โอ้ผลไม้มันต้องโอ้ใช้เวลา
เออออก2 ทุ่มนี่แหละออก2 ทุ่มพร้อมรถทัวร์นี่แหละออกมาก็เข้าตี 3เท่ากัน
จ้า
ออกมาจากสงขลาจากหาดใหญ่มาออกมาก็เท่ากันต่อเท่ากัน
ได้ขับรถบัสกันนั่นหลอมจากที่ไหมครับ
ประเสริฐทัวร์ก็ครับนี่
นี่
วิ่งนครพนมนครศรีแต่ไม่เคยได้เข้าว่างหาเมียจักที
นี่หนูกับคนนครคือกันเด้
โอ้วิ่งนครพนมเนี่ยฮะ
นั่นหนูกับคนนครพนม
ฮะ ทงไอ้เขาเรียกว่าคำคำเด้อ ย้ายคำคำ รุ่นนะนู่นนะเขามาทางวัด นี่วิ่งนครศรีนครพนมครับเบอร์หนึ่งอ่ะเห็นไหม
จากแล้วอันนี้หนูเป็นคนนครเฉยๆเด้
นี่เองวิ่ง
นครพนม
นั่นนี่วิ่งนครพนมนครศรีเลยไม่ได้ข่าวหาเมียจักทีไปถึงก็กลับไปถึงก็กลับ
นครศรีธรรมราช
ครับประเสริฐตัวน่ะ วิ่งนครศรี
นครพนมถ้ารถผลไม้ก็มีแต่ ICL แล้วก็รถอย่าง
เออผลไม้ก็วิ่งนี่วิ่งผลไม้ก็ได้ออกจากประเสริฐตัวมาครับผลไม้
ขับรถสายยาวเนี่ยครับ
อ๋อ
นี่แต่ว่าวิ่ง ครับผลไม้รู้ไหมสูเด็กน้อยไม่ได้เด็กน้อยมันไม่จอดเดียวจักทีมันเล่นยาน่ะ
มันดีด
นี่ มันไม่จอดเดียวจักทีเองจอด
แมน
พอมาถึงก็ขึ้นบอร์ดถึงตลาดไทยขึ้นบอร์ด
รถด่วนเนาะ
เออลุงแก่แล้วลุงใส่ตะกร้ากลับนะสีด่วนไหม <laughs> ได้ใส่ตะกร้ากลับ วิ่งผลไม้แต่ใส่ตะกร้า
ลุงวิ่งข้ามลาวไหม
ลาวขามทั่วพม่าก็ขาม
ใช่ไหม
ไปทั่วเลยนี่ ครับเสียเต้นเนี่ยวิ่ง
อ๋อ
นี่เสียเต้นกับทั่วตามเนี่ยเสียงสางกับนั้น นะเสียเต้นนะ
หนูก็อยู่ตอนนี้หนูก็อยู่เซิงซางนี่แหละ
นี่พวกกำนันเสียเต้นนะพวกกำนันไอ้สมชายนะเห็นไหมรถไอ้โรงแป้งนะ ในเขาวิ่งมันกันนะเห็น
ลงแป้งไหนลงไอหน้าลงแป้งเซิงซางน่ะบ่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพวกเขาวิ่งล่าวกันนะรถเสียเต้นนะรถไอ้นี่ไงเท่าแกนุ่มๆเมื่อไหร่นายนี่แหละแกลูกเสียเต้นนะ ที่มีรถ
อย่างแล้วหนูไม่รู้หนูก็เพิ่งมาอยู่นี่อยู่เซิงซาง
เออเสียเต้นน้องกำนันดิลงแป้งนะเสียงสางนะ
กำนันนะกำนันล่มนะ
เออกำนันนู่นดิกำนันเสียงสางนู่นดิ
กำนันล้อมอยู่เซิงซางเดี๋ยวนี้
นันสมชายนู่นดิ กำนันล้อมก็อยู่เสียงสางดิ
เอาใช่นี่
ใช่เอง
โอ้
เดี๋ยววิ่งอยู่นี่ลูกล่างอยู่โคกลอยประคำนี่ตอนนี้
แต่รถแกวิ่งอยู่นี่ นี่รู้จักมันตั้งแต่มันมีรถบัสคันเดียวตั้งแต่มี10
อ๋อ
ล้อหนู
โอ้
มันตั้งแต่มันยังไหนก็เบียบอีเบียบขายของเมียมันขายผลไม้ไปเดียวอีเบียบขายของผลไม้นี่มันเครียดเด้
จ้า
นี่เองจะเครียดได้เบียบเออเองเมียมันขายผลไม้ตรงไอ้ห้องน้ำหลังไซยามาน่ะแต่ก่อนน่ะตอนมันจีบกันแต่ก่อนน่ะ
<laughs>
ก่อนใกล้ใกล้รอบน่ะ นี่ก็ไปครับตั้งนานครับใกล้รอบ ครับอยู่นานเลย
ผมเลย แต่คือไม่ค่อยนี่ก็ตลอดนี่ก็ลูกชายเขา แบ่ง
นี่ลูกชายก็ยังขับอยู่นี่ลูกชายไปวิ่ง
สายเมา
ลงเสร็จแล้วคลิปต่อไปก็ไปดูรถเกี่ยวต่อนะคะ
หินรัชดาอยู่บุรีรัมย์น่ะ ลูกชายก็ไปอยู่ เดี๋ยวก็เกี่ยวเดี๋ยวก็เกี่ยว เดี๋ยวก็เกี่ยว นี่แหละนี่แหละเกี่ยวข้าวเรียนเทสก็เกี่ยวนี่
สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
ทำที่มาเด้อนี่ทำที่เด้อมูนี่ขนมาให้